สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆทุกคนด้วย และก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่น้องๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มาพบกับครูแชมป์ <laughs> ครูแชมป์จะมาสอนพระคัมภีร์นะครับ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ในช่วงตลอดทั้งปีที่ผ่านมานั้น จะทำให้เรานั้นจะต้องมีทั้งเรียนผ่านออนไลน์ หรือจะต้อง จำกัดการพบปะกันจำนวนคนที่เข้ามา หรือรวมไปทั้งทำให้เด็กๆอาจจะได้เข้ามาที่คริสตจักรบ้าง หรือต้องอยู่ที่บ้านบ้าง แต่สิ่งสำคัญที่เรา ไม่ห่างไกลกันเลยก็คือพระวจนะพระเจ้านั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาศึกษาพระวจนะพระเจ้าด้วยกันนะครับ ผ่านเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเปาโลนะครับ แต่ก่อนที่จะเป็นเปาโลเนี่ย คนนี้คือใครและเขาทำอะไรมาก่อน จนเขาได้มารู้จักกับพระเยซูคริสต์แล้ววิถีชีวิตของเขาการดำเนินชีวิตของเขาได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะมา เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเรียนรู้พระวจนะด้วยกัน ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าพงขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่ให้เด็กๆทุกๆคนและเราทุกๆคนได้ มีโอกาส มีลมหายใจครั้งหนึ่งที่จะได้เรียนรู้พระวจนะพระเจ้าด้วยกันผ่านเรื่องราวของเปาโล ขอโปรดทรงนำ ในสติปัญญาให้เด็กๆทุกคนนั้นจะได้เข้าใจถึงเรื่องราวของชายผู้นี้ที่ชื่อว่าเปาโลว่าชีวิตเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง และเขาได้รับความรักของพระเจ้า มาอย่างไรทำให้เขานั้นได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นคนที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม ขอพระทรงนำในเวลาต่อไปนี้ด้วยที่เราจะศึกษาด้วยกันอธิษฐานขอด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องราวของเปาโลด้วยกัน แต่ก่อนที่เขาจะชื่อว่าเปาโลนั้น เขาได้ พบกับพระเยซูคริสต์ยังไง หรือเขามีวิถีชีวิตยังไงก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้า เดี๋ยวเราไปดูคลิปคลิปหนึ่งด้วยกันเลยนะครับ คลิปที่เรียกได้ว่าเรา เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ น่ารักมากนะครับ เป็นการ์ตูนสั้นๆนะประมาณ 3 นาที เดี๋ยวเราไปดูคลิปด้วยกันเลยนะครับผม คลิปที่ชื่อว่า Saulo Become Paulo ไปเลยครับผม
There was a mean man chasing after Jesus' followers. His name was Saul. He was sure that everything people were saying about Jesus was wrong. He didn't believe Jesus had risen from death. He was so sure he was right that he hurt and even killed people who believed in Jesus.
Well, guess what? God wanted Saul to work for him and spread the news of Jesus. So one day, when Saul was on a journey, God sent a bright flash of light. It was so bright that Saul fell to the ground.
Saul, why are you doing things against me?
Who are you?
I am Jesus. Now get up and go into the city.
When Saul stood up, he was blind. His friends had to lead him into the city. Saul wouldn't eat or drink anything for 3 days. God sent a man named Ananias to find Saul and pray for him so that Saul could see again. Ananias was scared of Saul, but he believed in Jesus and went anyway. Ananias prayed for Saul, and Saul's sight came back. On that day, God changed Saul's heart to make him kind to those who believed in Jesus. After that, Saul was called Paul, and he began to tell others about Jesus too, and became the greatest missionary of all time.
เด็กๆทุกคนน่าจะได้ดูคลิปนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นในพระธรรมกิจการบทที่ 9 ข้อที่ 1 ถึง 22 นะครับ ถ้าเด็กๆทุกคนได้มีโอกาสไปอ่านในพระคัมภีร์นะครับ เราจะได้รู้เรื่องราวนี้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ในกิจการบทที่ 9 ข้อที่ 1 ถึง 22 นะครับ ก็จะมีเรื่องราวนี้นะครับ ก็คือชายผู้หนึ่งเนี่ยชื่อว่าเซาโล ก่อนที่จะเป็นเปาโลเนี่ยชื่อว่าเซาโลมาก่อน ซอโซนะครับ ซอโซ เซา โลนะครับผมเซาโลนะครับเซาโลคนนี้เป็นใครเขาเป็นคนยิว เป็นคนที่มีความรู้เชี่ยวชาญในธรรมบัญญัติมากนะครับเขาเคร่งครัดมากๆเลยโอ้โหเขารู้ทุกอย่างนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือเขาต่อต้าน และก็ข่มเหงคริสเตียนหรือพวกเรานี่เองที่เป็นคริสเตียน แย่แล้วนะครับโอ้แต่ ก่อนอื่นเลยครับเซาโลเนี่ยโอ้โหเขาได้ทำการข่มเหงคริสเตียนมากมายนะครับถ้าเป็นคริสเตียนเช่นสมมุติว่าครูแชมป์เนี่ยกำลังสอนอยู่แล้วเซาโลเดินมาครูแชมป์จะโดนทำร้ายแล้วหรือแม้กระทั่งโดนจับไปเลยโอ้ครูแชมป์โดนจับไปแล้วนะครับในสมัยนั้นเนี่ยใครมาสอนเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เนี่ยจะถูกเซาโลเนี่ยเป็นผู้นำที่มาจับตัวไปเลยนะครับทั้งข่มเหงทั้งทำร้ายหรือแม้กระทั่ง ฆ่าคนนั้นไปเลยโอ้โหคนนั้นก็จะเสียชีวิตไปเลยน่าสงสารมากนะครับในวันหนึ่งในวันนั้นเองเขาได้เดินทาง มานะครับกำลังจะเข้าเมือง แสงสว่างก็มาโหเหมือนในคลิปเลยนะครับในคลิปนั้นก็ได้บอกแล้วพระเจ้าได้มาปรากฏแก่เซาโลนะครับว่า เจ้าข่มเหงเราทำไม และเราผู้นั้นก็คือพระเยซูนั่นเองคนที่มาปรากฏกับเซาโลก็คือพระเยซูคริสต์ที่เป็นพระเจ้านะครับได้มาปรากฏแก่เซาโลนะครับทำให้เซาโลนั้นแบบโอ้มองไม่เห็นเลยทีเดียวนะครับถ้ามองไม่เห็นเป็นยังไงน้องๆทุกคนลองหลับตาดูครับหลับตาโอ้ตอนนี้ก็คือเราจะเห็นแต่ความมืดมิดนะครับเซาโลนั้นต้องพบกับความมืดมิดนี้ในการที่ มองไม่เห็น มองไม่เห็นในเวลากี่วันเลย3 วันด้วยกันโอ้โห มองไม่เห็น3 วันนะครับเราลองมองไม่เห็น สัก3 วินาทีดูไหมครับลองปิดตาดูนะครับแล้วหลับตาไม่ให้มีแสงอะไรเข้ามาเลยนะครับ1 2 3ไปด้วยกัน3 วินาที โอ้โห3 วินาทีเรายังมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเด็กๆหลายคนอาจจะกลัวก็เป็นได้นะครับแต่ครูแชมป์เชื่อว่าเด็กๆทุกคนไม่กลัวแน่นอนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวครูแชมป์จะให้มี1กิจกรรมนะ เป็น1กิจกรรมที่จะให้เด็กๆทุกคนได้ทำกันนะครับเด็กๆทุกคนนะครับให้หาอะไรก็ได้ครับเป็นผ้าก็ได้มาปิดตาหรือใครถ้าไม่สะดวกก็ให้เอามือมาปิดตานะครับหรือหลับตาก็ได้นะครับผม ให้ไปหยิบของชิ้นหนึ่งอะไรก็ได้นะครับที่อยู่ใกล้น้องๆที่สุดเลยนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูด้วยก็ได้นะครับบอกทางเด็กๆนะครับว่า ตอนนี้จะต้องไปทางซ้ายหรือไปทางขวานะครับผมให้ลองทำดูนะครับไปหยิบมาแล้วแล้วก็ถ่ายรูปมานะครับว่าเราไปหยิบสิ่งนี้มานะเราหยิบได้ด้วยอย่างสมมุติว่าไปหยิบสมุดมาได้ก็ถ่ายรูปคู่กับสมุดปากกาก็ได้นะครับถ่ายรูปว่าหนูไปหยิบอันนี้มาได้แล้วค่ะ ผมไปหยิบอันนี้มาได้แล้วครับให้ถ่ายรูปไปเลยนะครับเป็นหนึ่งรูปแล้วก็โพสต์ลงในไลน์ก็ได้นะครับเป็นกิจกรรมสนุกสนานด้วยกันนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับเรา ก็มาเรียนรู้กันต่อดีกว่าเซาโลเนี่ยเมื่อตาบอด เขาไม่กินอะไรเลยเป็นระยะเวลา3วันด้วยกันโอ้โหนานมากๆเลยนะครับแต่ สุดท้ายแล้วความรักของพระเยซูคริสต์นั้นก็ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ พระเยซูคริสต์นะครับหรือพระเจ้าของเราเนี่ยแหละได้ ตรัสกับอานาเนียนะครับอานาเนีย ให้ไปหาเซาโลโอ้โห อานาเนียแบบ ลุกลี้ลุกลนมากโหทำไมเนี่ยทำไมต้องไปหากับคนนี้ด้วยเซาโลคนที่ได้ข่มเหงคริสเตียนแล้วเขาจะโดนไหมเนี่ยแต่พระเยซูคริสต์บอกไม่ต้องกลัวพระเจ้าบอกไม่ต้องกลัวเลยไปเลยสุดท้ายแล้วอานาเนียก็ไปวางมือ นะครับอธิษฐาน กับพี่เซาโลคนนี้นั่นเองนะครับก็เมื่ออานาเนียได้อธิษฐานเนี่ยก็บอกแล้วว่านี่คือความรักของพระเจ้าที่ทำให้เซาโลนั้นหายจากการตาบอดสุดท้ายแล้วเซาโลได้ตัดสินใจ ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตและออกไปประกาศเรื่องราวและเซาโลก็เลยเปลี่ยนชื่อจากเซาโลกลายมาเป็นเปาโลด้วยกันนะครับสุดท้ายแล้วเซาโลนั้น ได้เปลี่ยนเป็นชื่อเปาโล ชีวิตของเขาไม่ได้ เปลี่ยนแปลงเฉพาะแค่ชื่อเท่านั้นแต่ชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนแปลงทั้งการดำเนินชีวิตวิถีชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปจากคนที่เคยข่มเหงคริสเตียนกลับกลายเป็นคนที่ช่วยเหลือคริสเตียนจากคนที่ต่อต้านเรื่องราวของพระเยซูคริสต์กลับกลายเป็นคนที่ประกาศเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์ โอ้โหเด็กๆครับ เราอยากเปลี่ยนแปลงไหมครับ หลายคนบอกโอ้คุณแชมป์ผมอยากเปลี่ยนแปลงแปลงตอนนี้มันบานไปแล้วพาม <laughs> ไม่ใช่นะครับก็การเปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็คือขอความรักของพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเด็กๆทุกคนแล้วก็เปลี่ยนแปลง นะครับผม เซาโลสุดท้ายแล้วเขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง จาก หลังมือกลายมาเป็นหน้ามือโอ้โหที่ขาวมากๆเลยโอ้โหนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตของเขาได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นสิ่งที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเซาโลนะครับตอนแรกเนี่ยถ้าเปรียบได้กับหน้าตาก็คือแบบ โมโหมากบึ้งโอ้โหเซาโลซอโซ่นะเซาโลโอ้โหแบบ แต่เปาโลเนี่ยจะกลายเป็น นี่อย่างนี้เลยนะครับยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับเด็กๆอยากมีความสุขไหมครับ เด็กๆทุกคนน่าจะอยากมีความสุขอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือคำถามนะครับคำถามท้ายชั่วโมง <laughs> เป็นคำถามท้ายชั่วโมง ก่อนที่เปาโลจะมารู้จักกับพระเจ้าเนี่ยเขาชื่ออะไร ชื่ออะไรนะครับอย่างที่สองคือแล้วเขาทำอะไรบ้าง สุดท้ายแล้วเมื่อเขาเป็นเปาโลเนี่ยเขา ทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งพี่แชมป์จะบอกใบ้ให้นะครับคุณครูแชมป์จะบอกใบ้ให้ก็คือตรงกันข้ามกันเลยนะครับเซาโลกับเปาโล ตรงกันข้ามกันเลยนะครับเซาโลทำยังไงเปาโลจะกลายเป็นอีกคนนึงเลยที่ทำตรงกันข้ามด้วยกันนะครับลองพิมพ์ส่งมาในไลน์ดูนะครับเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆและสุดท้ายนี้เองนะครับ ก็เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องราวของเปาโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอให้เด็กๆทุกคนนั้นจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเช่นเดียวกันนะครับเราทุกคนอาจจะมีสิ่งที่ผิดพลาด สิ่งที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่อาจจะเสียใจหรือเปล่า ให้เด็กๆทุกคนนั้นอธิษฐานได้เลยนะครับอธิษฐานขอพระเจ้าจะมอบความรักนี้ให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงนะครับพระเจ้ารักเด็กๆทุกคนมากมายนะครับเด็กๆทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอเลยโดยความรักของพระเจ้าเช่นเดียวกันเปาโลนั้นเคยผิดพลาดในอดีตทั้งข่มเหงคริสเตียนทำร้ายเขานะครับแต่สุดท้ายแล้วความรักของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่มากๆเลยที่ทำให้เปาโลได้กลับใจใหม่มาหาพระเยซูคริสต์เจ้านะครับสุดท้ายแล้วชีวิตของเปาโลก็ได้ ทำให้ ข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นแพร่ไปมากมายเลยทีเดียวนะครับถ้าเด็กๆทุกคนอยากเป็นเด็กที่น่ารักในสายตาหรือสายพระเนตรของพระเจ้านั้น ให้เด็กๆทุกคนที่จะอธิษฐานนะครับขอความรักของพระเจ้านะครับเข้ามาอยู่ในชีวิตของเด็กๆทุกๆคนแล้วเด็กๆทุกๆคนก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะครับแต่เปลี่ยนแปลงในชีวิตของเด็กๆทุกคนและเด็กๆทุกคนก็จะมีรอยยิ้มและก็มีความสุขอยู่ทุกๆวันเลยนะครับขอให้ชีวิตของเปาโลจะเป็นแบบอย่างที่ดีที่จะทำให้เด็กๆทุกคนได้เห็นถึงความรักของ พระเยซูคริสต์ในจิตใจของเด็กๆทุกๆคนด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝาก ให้เด็กๆทุกคนนั้น เป็นเด็กที่น่ารักนะครับไม่ใช่น่ารักเฉพาะ คนรอบข้างหรือน่ารักเฉพาะเพื่อนๆหรือน่ารักเฉพาะคุณพ่อคุณแม่หรือป๊าป๊าหม่าม้านั่นเองนะครับแต่ให้น่ารัก และมีรอยยิ้มให้กับคนข้างบนนู่นเลยก็คือพระเจ้าของเราทุกๆคนนะครับสุดท้ายให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าข้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เด็กๆทุกคนได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวของเปาโลที่มีส่วนสำคัญที่ได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่เฉพาะแค่ชื่อเท่านั้นที่ก่อนหน้านี้ชื่อว่าซาโลที่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆมากมายแต่เนื่องจากความรักของพระเจ้าแล้วที่เข้ามาสู่ในชีวิตของเปาโลทำให้เปาโลนั้นเปลี่ยนแปลงกลายเป็นคนที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมและข้าพระองค์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆทุกคนก็จะได้ความรัก ของพระเยซูคริสต์เจ้าเช่นเดียวกับที่เปาโลได้รับเช่นเดียวกันที่เด็กๆทุกคนจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมของโปรดทรงนำและอวยพรเด็กๆทุกๆคนด้วยให้เด็กๆทุกๆคนจะเป็นเด็กที่น่ารักในสายตาของพระเจ้าในสายตาของป๊าป๊ามามาด้วยฝากมอบชีวิตของเด็กๆทุกคนไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะครับผม สัปดาห์ถัดไปจะเป็นเรื่องราวของใครกันหรือเป็นเรื่องราวตอนใดในพระคัมภีร์เดี๋ยวเรามาติดตามด้วยกันในสัปดาห์ถัดไปและเป็นคุณครูคนไหนให้เด็กๆทุกคนก็ลองทายเล่นๆดูแล้วกัน <laughs> นะครับวันนี้ก็ครูแชมป์ก็ บ๊ายบายสวัสดีครับพระเจ้าอวยพร